เฮ้ยแก มีวันหยุดแค่วันเดียว เราจะไปเที่ยวไหนที่ไหนกันดีเนี่ย
อยากไปเซลฟี่อ่ะ
อยากไปร้านกาแฟอ่ะ
อยากไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยอ่ะ
อยากไปเข้าวัดทำบุญอ่ะ
อยากชอบมาก เอ้า เราจะไปที่ไหนกันน่ะ
ทำไมเราไม่ไปเส้นทางเดียวล่ะ ที่มีครบทุกอย่าง คุ้มดีออกนะ
เออ ก็น่าสนใจดีนะ สนไหม
สนใจสิ
อยากไปอยากไปอยากไป
Let's go.
วันนี้เราจะมาไหว้พระกันที่วัดพระธาตุดอยคำไปกันเลย
ไปกันเลย นี่เธอทำไมดอกมะลิเยอะแยะเลยอ่ะ
อ๋อเพราะเขานำมาแก้บนไง เวลาเขามาขอบนแล้วสมพรเขาก็จะได้เอาดอกมะลิมาถวาย
หนึ่งสอง
เดี๋ยว อะไรอ่ะ อะไรกระโดด
ตัวอะไรโผล่มา ยังไงถึงแล้วโครงการหลวงนะคะ ทางผ่านของ
วัดพระธาตุดอยคำ
ใช่ไปดูกันเลย อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เหรอไซโยเต้
ใหญ่จังเลย
สี่สิบบาท อันนี้จะไปขายต่อหรือเปล่าคะ
เอาไปผัดค่ะ เอามันกินกี่มื้อเนี่ย
สามคนนี่คะไปดูตรงนู้นดีกว่า
ไปเรื่อง
ตามมาตามมา
นี่มะเขือเทศหัวยี่สิบเองเนี่ย
โชว์สิโชว์เขาสิโชว์โชว์ราคาเขาเลย
ช็อปมาแล้วยี่สิบบาท
สิบหกบาท
ผักกาดใหญ่มาก
เท่าไหร่อ่ะ
หกบาท
โอ้
อันนี้เสียงเอาอ่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะราชพฤกษ์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
อุทยานหลวงราชพฤกษ์เปิดมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเยี่ยมชม เพราะมีพันไม้ดอกนานาชนิดที่หลากหลาย และนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่จะต้องมาที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ เพราะถ้าไม่มาที่นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่นะคะ
ที่เที่ยวมาทั้งวันแล้ว เราก็มาฝากท้องกันที่ร้านข้าวหม้อข้าวฟ่างกันค่ะ
ตามมากันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ใครกินยำหัวปีบ้าง ยำปีกินกันไหม กินไหมยำปี ตอนนี้นะคะพวกเราก็จะมาเดินย่อยกันที่ตลาดอนุสารณ์ค่ะ ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
อ่า นี่ก็ตลาดอนุสารณ์ก็เป็นที่สุดท้ายของเราแล้วทั้งทริปนี้ สิ้นสุดทริป one day หนึ่งวันของเราคืออะไรนะคะหวาน
Friends Day ค่ะ Friends Day เที่ยวกันวันเดียว
ได้ทั้งได้ครบเลยใช่ไหมวิ ได้ครบไหม
ครบเลยวันนี้
ได้อะไรบ้าง
ทั้งเที่ยว ชิมช็อป
อ่า
หมดเงินไปเท่าไหร่คะวันนี้
เซลฟี่
เยอะเลย
วันนี้หมดเงินเยอะมาก
หมดเงิน
ได้ไปได้ไปไหว้พระด้วย
ใช่ได้ไปไหว้พระช่วงเช้
ใช่
ก็ก็อยากจะแนะนำเนาะสำหรับคนที่มีเวลาแค่วันเดียวหรือว่าไม่ว่าจะนักศึกษาหรืออาชีพอื่นๆ
า
ก็
เนาะ
ก็ก็สามารถ
สามารถไป ทริปแบบพวกเราได้นะคะ
อืม เนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็
จบแล้วค่ะ
มีความสุขมากค่ะ
มีความสุขมาก
มีความสุข
happy
ครบทุกอย่าง
มาก
happy และเพลียแดดมาก
happy มาก บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย
กดตรงไหน